สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเกาะติดศึก ONE ใหญ่นะครับศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบเก้า วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เริ่ม แปดโมงเช้าที่สนามมวยเวทีลุมพินี เป็น ONE Fight Night ครั้งที่ สอง ของปีนี้นะครับ ซึ่งครั้งที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะกร่อยๆไปนิดนึง เพราะว่ามวยแม่เหล็กอย่างซุปเปอร์เล็กเนี่ยหายไปต่อยในศึก ONE ใหญ่ ร้อยหกสิบห้า ที่ญี่ปุ่น โดย ONE Fight Night ครั้งที่ สิบเก้า นี้นะครับมีนักชกชาวไทยทั้งหมด สี่ คน โดยผมจะขอพูดเน้นๆเฉพาะคู่ที่น่าสนใจของแฟนมวยชาวไทยเท่านั้น เริ่มที่สตรอเวทมวยไทยนะครับโล้นทองคำทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับทีมูชูอีคอฟจากคีร์กิสถานนะครับทองพูนในไฟท์ที่ผ่านมาใน ONE ใหญ่เนี่ยน้ำหนักไม่ผ่านแล้วก็ถูกเอลิสบาโบซ่าเล่นแบบเจ็บๆนะครับหักศอกแล้วก็ต่อยถลุงแพ้น็อกไป ก็เป็นการเสียสถิติแพ้ในศึก ONE เป็นครั้งแรกด้วย แต่ทว่าเอลิสบาโบซ่าเนี่ยหายซ่าไปในฉับพลันเลยเมื่อศึก ONE เนี่ยตรวจพบสารต้องห้ามในร่างกาย ซึ่งมีสารต้องห้ามในร่างกายเนี่ยเอลิสบาโบซ่าในไฟท์ที่เจอกับทองพูนเนี่ยก็อาจจะกิ้วก้าวหรือว่ากระปรี้กระเปร่ามากกว่าปกติ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลการตัดสินที่แพ้ชนะกันมาในไฟท์ดังกล่าวนั้น เปลี่ยนเป็นไม่มีผลการแข่งขันไม่มีการตัดสินขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ โอกาสทองในครั้งต่อไปของทางทองพูนนี่ก็มาไวเกินคาดเลย ซึ่งงานนี้จากบทเรียนเรื่องการทำน้ำหนักในครั้งที่ผ่านมาบวกกับการพลาดท่าใส่ทางเอลิสบาโบซ่าเนี่ยทองพูนก็น่าจะมีบทเรียนที่ดีนะครับ ครั้งนี้น่าจะทำได้ดีขึ้น โดยสิ่งที่บอสชาตรีบอกทองพูนตั้งแต่สมัยเซ็นสัญญาเข้า ONE ใหญ่ใหม่ๆเนี่ย บอสชาตรีบอกว่าถ้าเกิด you มีแต่หมัด you จะโดนน็อกซึ่งไฟท์ที่ผ่านมานะครับก็เห็นภาพพอสมควรแล้วละว่าสิ่งที่บอสชาตรีบอกนั้นมันเป็นความจริง ดังนั้นสิ่งที่แฟนมวยแล้วก็ผมเนี่ยอยากจะเห็นมากกว่าเดิมสำหรับทองพูนก็คือการที่ทองพูนนั้นน่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ไฟต์นี้เจอมวยหน้าใหม่ในศึก ONE อย่างทีมูนะที่อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าต่อยแบบสมัครเล่นมาเยอะ แล้วก็ซ้อมที่ค่ายไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตด้วย ก็ดูแล้วน่าจะไม่ธรรมดานะครับ ก็ขอเอาใจช่วยทองพูนนะครับ ขอให้ได้รับชัยชนะแล้วก็ให้ได้โบนัสเงินล้านไปให้ได้ ต่อมาเป็นมวยรุ่นสตรอเวทหญิงในกติกาพิเศษนะครับ นัทวันเดอร์เกิลเจอกับดายาวคาโดโซจากบราซิล ซึ่งสาวนัทก็เพิ่งแพ้ ที เค โอ ในยกสุดท้ายให้กับซงจินหนานมาในกติกาพิเศษ ใส่นวมเปิดนิ้วแล้วก็สาวหมัดกันตุ๊บตับได้อย่างเดียวนะฮะ มาในคราวนี้ก็กติกาพิเศษอีกแล้ว แต่เป็นพิเศษในแบบมวยไทยสลับกับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ แข่งกันแบบ สี่ ยก ยกละ สาม นาที โดยยกที่ หนึ่ง กับยกที่ สาม จะเป็นมวยไทย ส่วนยกที่ สอง กับยกที่ สี่ จะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ หากครบ สี่ ยกไม่น็อกกันเนี่ย ไม่ยอมแพ้กันเนี่ยก็ถือว่าเสมอ ถ้าพูดให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นก็คือต่อยกติกาเดียวกันกับที่รถถังเจอกับดิมิทริสจอห์นสันนั่นแหละ โดยดายานเนี่ยเป็นมวย ONE ใหญ่ที่ชก เอ็ม เอ็ม เอ มา สอง ครั้งนะครับ ก็ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และถ้าเกิดถ้าเกิดผมจำไม่ผิดพลาดนะ นี่จะเป็นกติกาสลับแบบนี้เป็นครั้งที่ สอง ในประวัติศาสตร์ของศึก ONE Championship นะฮะ แต่ถ้าเกิดนับในแบบผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นก็เรียกได้ว่าพลาดการจัดไปหนึ่งครั้งนะครับ ในเคสของสแตมแฟร์เทคที่จะเจอกับอนิซ่าแม็กเซนในตอนแรก คู่ต่อมากติกา เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นสตรอเวทชายนะครับแดเนียลวิลเลียมลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเจอกับลิโตอาดิวังจากฟิลิปปินส์โดยแดเนียลวิลเลียมลูกครึ่งไทยจอมชนแก้วเนี่ยก็เป็นคนที่มีโอกาสชิงแชมป์มาแล้วสองไฟต์ติดในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ แต่ก็พลาดแชมป์ไปทั้งสองครั้งนะครับโดยแพ้น็อกซุปเปอร์เล็กในยกที่สาม กับแพ้คะแนนโจนาธานดิเบลล่า มาคราวนี้นะครับกลับมาในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ อีกครั้งหนึ่งเจอลิโตอาลีวังที่ล่าสุดก็เอาชนะเจเรมี่มิเอโด คนที่เคยเอาชนะแดเนียลวิลเลียมในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ มาด้วย ก็งานนี้เป็นงานหนักแน่ๆสำหรับแดเนียลวิลเลียม มวยไทยแบนตัมเวทเสมาเพชรแฟร์เทคเจอกับโมฮัมเหม็ดยูเนสลาบาจากแอลจีเรีย เป็นไฟต์ล้างแค้นหลังจากที่ไฟต์ก่อนนะครับเป็นการแพ้น็อกเอาท์ยกที่หนึ่งของเสมาเพชร แต่ว่าชัยชนะของราบานั้นมีข้อด่างพร้อยไม่สวยงาม แล้วก็เรียกเสียงกลด่าสาปส่งได้ทั้งสนาม จากจังหวะที่เสมาเพชรเสียหลักแล้วก็ราบาแทงเข่าซ้ำนะครับเรียกได้ว่าเต็มแก้มเต็มหน้าเลยจากชัยชนะดังกล่าวนะครับเป็นความด่างพร้อยที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรรมการที่อาจจะมองเห็นแล้วเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าให้แพ้ฟาวก็ได้นะอาจจะมีระบบ วี เอ อาร์ ขึ้นมาในอนาคตแต่ในเมื่อตัดสินว่าแพ้ชนะกันไปบนเวทีแล้วเนี่ยแล้วก็ลาบาแสดงท่าทีดีใจแบบเรียกได้ว่าไม่สนใจในจังหวะที่แหม่อย่าเรียกว่าตามน้ำเลยนะมันขาดช่วงไปแล้วอะ ชูมือดีใจเรียกได้ว่ายั่วแฟนมวยทั้งสนามนะครับแบบมันหน้ามันโหนกเลย เรียกความหมั่นไส้ได้ตั้งแต่ไฟเปิดตัวของตัวเองนะครับไฟนี้จึงเป็นการล้างตาของเสมาเพชรลำพังสู้กันปกติเนี่ยรูปร่างหน่วยก้านของเสมาเพชรเนี่ยก็เสียเปรียบเขาอยู่แล้ว ไฟนี้ก็น่าจะไม่มีจังหวะซ้ำแบบเดิมแล้วนะขอให้เป็นเกมกีฬาที่ขาวสะอาดนะครับซึ่งถ้าว่ากันถึงไฟที่แล้วเนี่ย เสมาเพชรโดนไปก่อนถ้าเกิดไม่โดนลูกซ้ำเนี่ยก็ยังมีโอกาสกลับมาได้อยู่นะคงไม่เจ็บหนักคงไม่เมาหนักเหมือนกับโดนลูกซ้ำอ่ะแล้วก็ลาบานี่ก็เรียกได้ว่าโดนไม่ได้เหมือนกันนะครั้งที่แล้วก็โดนนับไปก็ครั้งนี้ก็ขอให้กรรมการทันเกมด้วยละกัน คู่เอกป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์จากสหราชอาณาจักรเจอกับฟิลิเป้โลโบรองอันดับสามจากบราซิล ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแอดมินก็เคยมาฟันธงเรียบร้อยแล้วนะว่าแฮกเกอร์ตี้นั้นน่าจะขึ้นชิงแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ต่อเลยไหม เป็นการลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์หนึ่งคนสามแชมป์สามกติกาคนแรก คาดเข็มขัดแชมป์ทีเดียวพร้อมกันนะฮะก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าศึกวันนั้นน่าจะสนใจแล้วก็อยากจะจัดมากๆแน่นอนผมมั่นใจแล้วก็ฟันธงไปแล้วด้วยนะแต่ทางผมเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าวางค่ายกลไว้เรียบร้อยนะครับว่าแฮกเกอร์ตี้นั้นชิง เอ็ม เอ็ม เอ เลยเนี่ยมั่นใจที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เผื่อหน้าแหกไว้นะครับเผื่อจะออก choice อื่นก็อาจจะมีป้องกันแชมป์อื่นๆไปก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งผมก็เผื่อไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะมีแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ ไงเจอแบบหมูมาให้เชือดก่อนเลย ซึ่งไม่ว่าจะออก choice ไหนนะครับแอดมินก็ไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าตอบแบบครอบจักรวาลไว้หมดแล้วแสบสันไหมล่ะ แต่ผมก็ยอมรับซื่อๆนะว่าคาดการผิดไป คิดว่าศึก ONE Championship จะรีบจัดนะครับ เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันหายาก แล้วถ้าแฮกเกอร์ตี้มันเสียเข็มขัดไปก่อนเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่ามันหาโอกาสแบบนี้ยากอะ่ะ ปรากฏว่าศึก ONE เนี่ยให้แฮกเกอร์ตี้ป้องกันแชมป์มวยไทยไปก่อนนะครับ เจอกับรองอันดับ สาม อย่างฟิลิเป้โลโบ ซึ่ง สองคนนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วย ดูจากตารางอันดับเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะสบายมือสบายตีนมากกว่าในแง่ของอ่าแฮกเกอร์ตี้น่าจะผ่านไปได้ เพื่อก้าวไปสู่ไฟท์ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ เช่นเจอนิโคคาริโล ในศึก ONE ใหญ่ที่มันใหญ่กว่ารายการเนี่ยหรือว่าอาจจะต้องมีเข็มขัดนี้เอาไว้ เพื่อเรียกได้ว่ามีเข็มขัดแชมป์สองเส้นไว้ที่เอวเหมือนเดิม เพื่อความอลังการงานสร้างก่อนที่จะไปลุ้นเส้นที่ สาม ก็คือ เอ็ม เอ็ม เอ ในอนาคต โจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับฟิลิเป้โลโบนะครับสองคนนี้มีวิวาทะบนเวทีล่าสุดนะครับในไฟท์ที่แฮกเกอร์ตี้น็อกอัลดราเดมาได้แชมป์ทางคิกบ็อกซิ่งมาแฮกเกอร์ตี้ก็เอานวมแตะทักทางฟิลิเป้โลโบสักนิดหน่อยนึงมันก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ก่อนจากเนี่ยก็อาจจะมีพลั้งปาก สอบถามฐานะการเงินกันขึ้นมานะครับว่า รวยอะไรล่ะมึง พอถามว่ารวยอะไรเท่านั้นแหละอันนี้อาจจะของขึ้นทันทีเลยนะทำให้มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย โดยไฟต์นี้นะครับแฮกเกอร์ตี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าจะเปิดฉากมายกแรกเนี่ยจะใส่ยับเลย เพราะว่าฟิลิเป้โลโบนั้นเป็นสไตล์มวยไทยแบบไทยเดิมอะแบบที่ไม่ได้ใช้ไดเกียวนะครับ พอไม่ได้ใช้ก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดยาก แล้วก็เครื่องร้อนช้าแฮกเกอร์ตี้ก็เห็นช่องตรงนี้นะครับ ก็เลยกะจะบดขยี้ให้ชักตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย ก็คอยดูแล้วกันนะครับว่ามวยรองอย่างฟิลิเป้โลโบเนี่ยพอรู้ว่าเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้ลงโซเชียลของ ONE Championship แล้วเนี่ยเขาจะทำอย่างไร ฟิลิเป้อาจจะมีแผนอะไรมาช็อกโลกไหม หรือแฮกเกอร์ตี้จะฝากรอยแค้นให้กับบราซิลไปทั้งสองคนติดๆกันในค่ายเดียวกันเลย โดยทางฟาบริซิโออันดาเดก็หมายมั่นปั้นมือแล้วว่าเพื่อนของเขาอย่างฟิลิเป้โลโบนั้นจะล้างแค้นให้เขาได้ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ติดตามเชียร์กันได้ในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบเก้า วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ เปิดช่อง เจ็ด หรือว่า YouTube ช่องเทโร YouTube ช่อง เจ็ด หรือว่าทางช่อง ONE Championship ก็ได้นะครับ ก็ติดตามกันได้ตามสะดวกเลยสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ